มีอินฟูคนดัง นะครับเอารถส้วมจำนวนสิบกว่าคันไปที่ชายแดน นะครับแล้วก็ไปทำงานเชิงสัญลักษณ์ นะครับว่าทำนองว่าจะมีการพ่น นะครับพ่นสิ่งปฏิกูลหรืออะไรทำนองนั้นรายงานข่าวนะ ก็ปรากฏว่าพี่อ้วนภูมิธรรม นะครับรองรักษาการนายกแล้วก็เสร็จแล้วก็คุณวิโรจน์ว่าอาจจะมีข้อพิพาทไปศาลโลกก็โต้คารมกัน นะครับทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่ากลัว ชาวบ้านทั้งสองประเทศนั้นอาจจะทะเลาะกันทะเลาะกันเสร็จแล้วก็กัมพูชาก็เลยจะเอาเป็นเหตุ ในการไป ฟ้องศาลโลกส่วนคุณวิโรจน์พรรคส้มก็บอกว่า นะครับ ว่าอย่าไปทำเลยนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะ เป็นเรื่องเป็นราวกันไปอันนี้ก็เป็นความเห็นของฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายฝ่ายค้าน นะครับส่วนฝ่ายทางอินฟลูเอนเซอร์ก็บอกว่าถูกท้าทาย นะครับถูกท้าทายจาก คนเขมร ว่าเมื่อไหร่จะเอารถส้วมมาเขาก็เลย อ้างอ้างว่าเป็นคนไทยโดนโดนท้าก็ต้องไปนะครับนะก็ว่ากันไปนะฮะ นะครับส่วน ใครจะชอบไม่ชอบอะไรผมก็ขออนุญาตไม่วิจารณ์ นะครับเพราะว่าปัญหาชายแดนปัญหา ชาวบ้านทั้งสองประเทศตอนนี้มันขัดแย้งหนัก นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็กัมพูชาบางคนบางท่านก็ยั่วยุเหลือเกิน นะครับยั่วยุเหลือเกินมันก็ทำให้คนไทยหลายคนก็ บางคนก็เกิดอารมณ์ นะครับอินฟูก็เกิดอารมณ์ทุกคนก็แบบมันก็จะมีอารมณ์ร่วมกัน ว่าเอ๊ะทำไมมาท้าทายคนไทยอะไรต่างนะครับทางรัฐบาลแล้วก็ทหารเนี่ย เขาก็ เตือนนะฮะ นะครับอย่าตกเป็นเหยื่อของพวก นะครับพวกกัมพูชาบางคนเพราะฮุนเซนเนี่ยอย่างที่บอกอะนะ ไม่ไม่ใช่คนซื่อแต่เป็นคนโกงไม่ใช่คนโง่แต่เป็นคนโกงที่ทหารบอก เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามจะเอาทหารปลอมตัวมาเป็นชาวบ้าน นะครับทหารปลอมตัวมาเป็นชาวบ้านแล้วก็ยั่วยุ นะครับยั่วยุให้คนไทยเนี่ยไปทะเลาะ กับชาวบ้านเขมร พอทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องมีการ โต้คารมกัน ก็จะเป็นเหตุในการที่จะสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น นะครับในวันนี้เท่าที่ผมติดตามดูก็ปรากฏว่า ก็มีการประกาศกฎอัยการศึกกันแล้วที่หนองจานพอประกาศกฎอัยการศึกกันแล้วก็เนี่ยชาวบ้านก็เริ่ม นะครับจะลำบากนะฮะ นะทำอะไรผิดนี่โทษหนักนะ เขตหวงห้ามอะไรต่างๆเมาสุราอาละวาดหรืออะไรนะจะต้องขึ้นศาลทหารกันนะครับ นะครับเพราะนั้นก็ประกาศกฎอัยการศึกแถวแถวหนองจานที่ผมติดตามข่าวนะ อืม นะพอประกาศกฎอัยการศึกทุกคนต้องระวังนะ นะครับต้องระมัดระวังเข้าใจไหมฮะถ้าไม่ระมัดระวังเนี่ย นะทำผิดขึ้นมาในโทษหนักนะขึ้นศาลทหารกฎหมายทหาร นะครับอันนี้ก็ฝาก นะครับฝากพี่น้องประชาชนว่าต้องระมัดระวัง นะครับอย่าไปหลงเชื่อคำยั่วยุ ท้าทายให้เอาส้วมไปเอารถส้วมให้เอาเอา ไปฉีด อุจจาระหรือปัสสาวะอะไรต่างๆต้องระวังถ้าเกิดไปฉีดเจิดขึ้นมาเนี่ยเข้าทางนะครับ เขาถ่ายคงถ่ายคลิปนะว่าเนี่ยประเทศเราไปทำแบบนั้นแบบนี้ก็ต้องระมัดระวัง อันนี้ก็กราบเรียนฝากทุกคนนะที่ผมเองก็ห่วงใยประเทศ แต่ผมไม่มีความเห็นเรื่องไอ้รถดูดซ่วมนะ นะครับไม่มีความเห็นว่าใครอยากจะทำอะไรก็ตามสบายฮะ เพราะว่าทุกคนเป็นเจ้าของประเทศหมด ใครอยากจะไปฉีดอะไรต่ออะไรตามสะดวกสบายแล้วกันแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ก็ฝากไว้นิดนึง นะครับว่าทุกคนในประเทศไทยอย่าตกเป็นเหยื่อของกัมพูชาเพราะว่า นะครับเขาอาจจะยั่วยุเราเรื่อยๆนะครับเช่นเอาระเบิดโยนเข้ามาบ้างนะครับทหารเราขาขาดบ้างเขายั่วไปเรื่อยๆถ้าเราไปยิงไปอะไรเข้ามาเนี่ยเข้าทางเขาเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง มีความระมัดระวัง นะครับอ่านะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับด้วยความเคารพ นะครับเออนะฮะเข้าใจนะก็ส่วนใครจะเอารถส้วมไปทำอะไรก็ตามสบายนะ ใครชอบอะไรก็ทำไปแต่ว่าอย่าระวังอย่าตกเป็นเหยื่อเขาแค่นั้นนะ นะครับเพราะว่าตอนนี้มันกระแสมันแรงอ่ะ เอามาเลยลุยเลยนะอะไรว่าไปผมไม่มีความเห็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน ความเครียดมันเยอะคนไทย นะครับก็คงจะประประมาณนี้นะครับเอ่อนะฮะเรื่องแรกจุกรูจุกรูนะครับนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถส้วมแล้วก็การประกาศกฎอัยการศึกของทหาร นะครับเพราะนั้นอย่าไปทำผิด นะครับอ่ะ อ่านะครับอืมนะครับใครจะทำอะไรก็เอาตามสบายนะ นะครับผมที่พูดเนี่ยผมไม่ได้ตัดสินอะไรนะครับเอากันให้เต็มที่ไปเลยแต่ว่าอย่าตกเป็นเหยื่อเขา เขายั่วยุแล้วเราไปสวนไปเนี่ยไปทะเลาะกับเขาหรืออะไรต่างเข้าทางเขาเลย นะครับนะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้แค่นั้นผมไม่มีความเห็นนะว่าใครทำอะไรยังไงนะครับตามสะดวกสบายนะครับแต่ก็อย่าตกเป็นเหยื่อเขาแค่นั้นนะ นะครับเนี่ยโชคดีทหารประกาศกฎอัยการศึกซะก่อน นะครับพอประกาศกฎอัยการศึกแล้วเนี่ยชาวบ้านคนไทยเนี่ยก็จะเข้าไปบริเวณขัดแย้งไม่ได้แล้วมันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน นะครับเพราะทะเลาะกันเข้ามาเข้าทางเขาเลย นะครับเออนะฮะ นะครับ นะครับมีคนถามว่าทหารขาขาดใครรับผิดชอบผมไม่รู้ใครรับผิดชอบ นะครับลองไปถามเนี่ยนะครับถามใครรับผิดชอบไม่รู้เหมือนกัน ไปถามรัฐบาลถามทหารดูใครรับผิดชอบนะอืมนะครับอืมว่ากันไป นะใครจะทำอะไรก็เต็มที่ไปเลยนะครับทุกรู้นะครับเพียงแต่ว่าอย่าตกเป็นเหยื่อเขาแค่นั้นแหละ นะครับทุกวันนี้ยั่วยุทั้งโยนระเบิดทั้งลื้อลวดหนามนะครับถ้าเราไปเข้าทางทะเลาะเขาเนี่ยก็จบเลยนะครับ นะครับอ่าเรื่องแรกจบนะ เด็กนักเรียนกลับเขมรหรือยังไม่ทราบก็ข่าวดราม่าเรื่องเด็กนักเรียน นะครับนะรู้สึกว่าอะไรนี้จะ แม่เป็นเขมรได้ไง นะครับนะครับแล้วก็มาอยู่กับ สามีคนไทยแล้วก็เสร็จแล้วจะต้องส่งกลับอะไรต่างๆเนี่ยเอกสารไม่ครบถ้วน เออเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดราม่า แต่ถ้าเกิดรัฐบาลไทยทำไม่ดี ก็จะไปศาลโลกอีกแล้วก็ก็จะไปร้อง ยู เอ็น ว่าเราละเมิดสิทธิเด็ก เพราะฉะนั้นรัฐบาล ก็ต้องระมัดระวังมันเรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการข่มเหงรังแก ละเมิดสิทธิเด็กส่งเด็กกลับหรืออะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวัง มันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะกลายเป็นว่าเอ๊ะประเทศไทย มีมนุษยธรรมหรือไม่ นะครับถ้าไม่มีมนุษยธรรมเดี๋ยวก็เรื่องราวก็มาอีกประเทศเราก็ต้องมานั่งแก้คดีเพิ่ม นะครับเพราะว่า เขมรก็จะมีเรื่องร้องเรียนว่าเราละเมิดสิทธิเด็ก ก็ต้องระวัง นะครับถ้าว่าไม่ใช่เอ้ยคนไหนเขมรขับออกไปอะไรต่างนะครับเราจะแบบเอามันไม่ได้ เอามันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการเมืองระหว่างประเทศบางทีมันเป็นแผนซ้อนแผนอะไรต่างจะไปขับไล่เด็กหรืออะไรต่างก็ต้องคิดให้ดีว่า มันจะผิดกฎหมายสิทธิเด็กระหว่างประเทศหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องฟัง นะครับอันนี้ก็เรียน นะครับต้องระมัดระวังนะเด็กคนเดียวอาจจะทำให้ประเทศเรามีปัญหา นะครับไปละเมิดอนุสัญญาระหว่างประเทศอะไรต่างๆก็ต้องระวัง นะครับนะนะครับเพราะนั้น ระมัดระวัง นะครับบางคนบอกอุ้มเด็กต่างด้านไม่อุ้มเด็กไทยอันนั้นก็เป็นความเห็นของแต่ละคนนะ เอาที่สบายใจเลยครับ นะแต่ฝากไว้อย่าไปทำอะไรที่มัน เขาเรียกอะไรสะใจเอามันขาดสติไม่ได้ประโยชน์ เข้าทางเขมรเลย นะครับนะบางคนบอกเด็กไทยไม่ดูแลก็แล้วแต่นะครับ ตามสะดวกแต่อย่าตกเป็นเหยื่อเขา อืมบางคนบอกว่ารักประเทศไทยรักชาติต้องรักด้วยสติ นะครับและอ่านะครับอย่าคลั่งเกินไปถูกต้องครับ นะครับนะนะครับ เข้าเมืองผิดกฎหมายทั้งแม่และลูกว่ากันไปก็ปล่อยเขาเข้ามาขนาดนี้จะจะไปขับไล่ ถ้าอยากจะขับจริงๆก็ต้องให้มันเนียนถ้ามันไม่เนียนเดี๋ยวก็กลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศอีกเพราะฉะนั้นก็ อย่าตกเป็นเหยื่อแล้วก็อย่า ทำอะไรที่มันลักษณะเป็นการคลั่งชาตินะครับต้องมีสติจะพูดจะอะไรต้องผ่าน อ่าผ่านสติ อันนี้ฝากไว้เอ่อนะครับอืมอืมเข้าใจนะครับ เอ่อนะฮะว่ากันไปนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเอาไปทีละเรื่อง อืม เนี่ยติ๊กติ๊กติ๊กก่อนนี่เขมรไปแล้วอัยการศึกไปแล้ว แล้วก็อ่าเด็ก เด็กเขมรก็ไปแล้วนะ อ่าเรา คุยกันทีละเรื่องเราให้สตินะรายการเรากลางๆนะส่วนใครจะทำอะไรจะ อ่าจะบ้าจะบออะไรกันเต็มที่ก็แล้วแต่นะ เออนะครับแต่ว่ารายการเราอยากจะให้สติแค่นั้นเอง นะครับสวัสดีครับพี่เดย์ นะครับกฎบัตรสหประชาชาติเกี่ยวกับเด็ก เราต้องยึดถือไม่ได้อยู่ในโลกคนเดียว นะครับเอ่อตะกี้ผมได้ข่าวมาว่าทหารเนี่ยพอประกาศกฎอัยการศึกแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนกัมพูชาไม่ออกไปจากบ้านหนองจานเนี่ยนะฮะ นะครับย่านๆนั้นนะครับเขาก็จะมีวิธีการเหมือนคล้ายๆการสลายการชุมนุม นะครับเขาคงจะไม่ใช้ความรุนแรงถ้าไปใช้ความรุนแรงเนี่ย นะครับมันก็จะกลายเป็นเหตุ นะครับที่ร้องเรียนไปยังสหประชาชาติอีกเพราะนั้นก็ฝากฝากไว้ นะครับสติ ขอให้ทุกคนมีสตินะครับอย่าไปเอาเอาเอามัน นะครับ ประกาศกฎอัยการศึกถ้าเขมรมาก่อกวนเขาก็มีวิธีการตามกฎหมาย ต้องค่อยๆทำไปนะครับนะครับเท่าที่ผมทราบมาอย่างนั้น